รู้ตัวเองว่าฉันก็ยังไม่พอ และสุดท้ายคนที่ฉันขอคือเธอ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน I can live I can live without her รู้ตัวเองว่าฉันก็ยังไม่พอ และสุดท้ายคนที่ฉันขอคือเธอ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน I can live I can live without her เธอรู้ดิ ผมอาจดูเจ้าชู้สิผู้หญิงตั้งมากมายที่ผ่านและจากเธอก็คงรู้นี่ก็ดูดิ ทุกครั้งก็ด่าตัวเองว่าบ้าและคิดน้อยไปเล่นกับใจใครตั้งมากมายจะว่าไปก็เกือบจะชิดร้อย ยอมรับว่าผมนั้นหลายใจ หากเลยซึ่งเธอมันก็คงไม่ได้มันขาดอากาศใช้หายใจ บางครั้งก็คิดเพ้อและอายใจ ไม่ได้พูดให้รู้สึกดีมันกันมาจากภายใน เพราะผมไม่ได้เหมือนกับชายใดบางครั้งก็อาจจะชิวหรือทำตัวให้ดูดี แต่มั่นใจไม่ใจร้ายมัน illslck กับ ทู พี เธอบอกว่าผมมันร้ายยิ่งนัก หัวใจของผมมันก็บอกเหมือนกันว่ามันยิ่งร้ายยิ่งรัก Shorty was good I'm a bad boy แล้วใครกันที่ฉันต้องมานั่งคอย และอาจดูเหมือนว่าฉันยังรอใคร คือเธอคนเดียวและจะไม่มีวันได้มองใคร รู้ตัวเองว่าฉันก็ยังไม่พอ และสุดท้ายคนที่ฉันขอคือเธอ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน I can live I can live without her รู้ตัวเองว่าฉันก็ยังไม่พอ และสุดท้ายคนที่ฉันขอคือเธอ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน I can live I can live without her
เป็นผู้ชายขี้เล่นอาจมีบ้างที่เผลอไปหยอกใครไม่ได้เจ้าชู้หรือเสเพถึงขั้นไปหลอกใครแค่ทักทำความรู้จักแต่ไม่ได้คิดรักอาจดูสนิทสนมแต่ไม่เคยใกล้ชิดนักแก้ตัวกับเธอไม่ถูกเพราะภาพนั้นมันฟ้องตาประกอบกับคำให้การที่หลายคนเขาฟ้องมาแค่เพื่อนไม่มีอะไรมากกว่านั้นหรือเธอยังเห็นคนอื่นสำคัญไปกว่าฉันจะต้องสลับกันทำคนละวันไหมสลับร่างเหมือนเปลี่ยนรถมันวันละคันไหมพูดเดิมๆซ้ำๆว่าฉันมีเธอแค่คนเดียวเป็นรักเดียวเท่านั้นที่เธอมีฉันแค่คนเดียว
รู้ตัวเองว่าฉันก็ยังไม่พอ และสุดท้ายคนที่ฉันขอคือเธอ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน I can live I can live without her รู้ตัวเองว่าฉันก็ยังไม่พอ และสุดท้ายคนที่ฉันขอคือเธอ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน I can live I can live without her เธอเองก็คิดเหมือนฉันใช่ไหม เวลาที่เราใกล้กันและในคืนที่เรากัน
บิ๊กใหญ่ทำในสิ่งที่รักและเราต่างก็ชอบมันเหมือนตอนแรกๆที่มีคนแซวว่าเรานั้นชอบกันดูแปลกเป็นแนวรักที่ไม่เหมือนใครเลยเดินจับมืออยู่ข้างกันแต่ทำไมมันเหมือนกับไกลเลยหลายครั้งที่เธอต้องอดและทนแต่รับรองว่าครั้งนี้ผมจะไม่ดื้อและซน
จะทุ่มให้เธอจนหมดใจก็แค่ให้เธอเชื่อใจและจะไม่ขออะไรอีกเลย อยากให้เธอยิ้มเหมือนที่เคยเห็นและกลับมาเป็นคนเดิมของฉันแบบที่เคยเป็นรู้ตัวเองว่าฉันก็ยังไม่พอและสุดท้ายคนที่ฉันขอคือเธอ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน I can live I can live without her รู้ตัวเองว่าฉันก็ยังไม่พอ และสุดท้ายคนที่ฉันขอคือเธอ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน I can live I can live without her.
บิ๊กใหญ่